โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่องกันอยากจะพากย์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเอ่อวันนี้ก็ ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องปิ๊งรักนายซุปตานะครับก็ สำหรับเพจผู้แปลนะครับก็จะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description นะครับใครที่อยากอ่านก่อนใครก็อย่าไปลืมก็อย่าก็ใครที่อ่านอยากอยากอ่านก่อนใครก็นะครับไปกดติดตามเพจผู้แปลและกดสนับสนุนเพจแปลกดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เก็บพี่มังงะสบายๆนั่นเองก็ถ้าไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่หนึ่งกันเลย let's go สนใจไปด้วยกันไหม เท่าไหร่อ่ะ เอ๋ ฉันตบยุงตายมาห้าตัวแล้วนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเงินแล้วก็ฉันคงไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม <coughs> ใช่พญาเสือแห่งสวงสวรรค์หรือเปล่าครับ เอ๊ะ เอ๊ะไก่ผัดเห็ดหอมใช่ไหมคะ คุณคือคนที่มาจากเขตเฉาหยางใช่ไหม คุณคือนักเสี่ยงทายคนนั้นเหรอเอาของมาหรือเปล่า เย้ในที่สุดฉันก็ได้เจอคุณสักทีนะโชคดีที่ผมยังไม่ยอมแพ้ เดี๋ยว ตั๋วอยู่ไหนเอามาให้ฉันเร็วคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว เอ๊ะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะที่นั่งระดับ วี ไอ พี งานคอนเสิร์ตหนานเอ๋อเนาะ เออพี่เชิงเฉา เอ๊ะ พี่เชิงเฉาจะรักพี่นะคะพี่เชิงเฉาอย่าเพิ่งไปนะพี่เชิงเฉาเรามีเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ เอ๋นี่มัน เพนนี่เฮีย เอ๋ ไอ้เฮียอะไรเนี่ย เข้ามานี่เข้ามานี่ เอ๊ะ ฮู ฮู อะไรกันของนายเนี่ย แบบนี้ไม่ได้การแน่ๆเลยถูกจับได้ซะแล้ว กคุณชื่อคุณคือเฉิงเฉาไอดอลที่ดังที่สุดในตอนนี้งั้นเหรอ ใช่ ใช่เฉิงเฉาฉันคือไอดอลสุดหล่อคนนั้นนั่นแหละ ทำไมเธอไม่ดีใจที่ได้เจอฉันงั้นเหรอ ยังไม่เอาตั๋วคอนเสิร์ตนั่นมาให้ฉันอีก ที่แท้คุณคือเฉิงเฉานี่เองได้เจอด้วยดีใจจัง เฮ้ สู้ๆค่ะโอป้าขาคุณซุปตา เซ็นกองนี่เสร็จยังเหลือนี่อีกกองนะคะแปะแปะแปะแสกแสกแสก ฉันอยากจะบ้าตายยายผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่ช่วยซื้อตั๋วไอ้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยอ่ะแต่จะกล้ามาบังคับขุนเขฉันอีกไงนะเนี่ยอีกอย่างนะเธอพกรูปเยอะขนาดนี้เก็บไว้กับตัวได้ไงกันล่ะเนี่ย ถ้าเซ็นไม่ครบฉันจะเปิดเผยตัวตนของคุณแน่ซุปตาอย่างเฉิงเฉาเป็นแฟนคลับของหนานเอ๋อเหรอเนี่ยแถมยังจะแอบซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตของเขาอีกด้วยน่าสงสารจริงๆเลยให้ตายยังไงเขาก็ต้องซื้อตั๋วจากฉันอยู่ดี โอ้โหเสร็จเสร็จสักทีเนี่ย อืมเก่งมากวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เห็นแก่การที่คุณเซ็นรูปโปสการ์ดให้เยอะขนาดนั้นอันนี้ ตัวคอนเสิร์ตค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากครับ <laughs> เอางี้แล้วกัน พวกเราหายกันแล้ว หลังจากนี้เราคงไม่มีอะไรที่จะต้องติดต่อกันอีกนะ เออ ไอ้เหี้ย มึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย แจกลายเซ็นเยอะถึงกับเบอร์เลยเหรอเนี่ยเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ โหอาบน้ำแล้วสบายตัวจังเลย วันนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตได้หมดเกลี้ยงเลยแถมยังได้รูปที่มีลายเซ็นจากเฉิงเฉามาอีกคุ้มจริงๆ เอ๊ะบนโต๊ะนั่นมัน เพียนเพียน ช่วงก่อนหน้านี้ที่เธอบอกว่าลาออกแล้วมักจะนอนไม่หลับนี่เป็นธูปหอมที่แฟนคลับส่งมาให้มันทำให้หลับสบายมากเลยเธอลองดูก่อนนะ เหอปันปันนานเอ๋อศิลปินของเหอปันปัน ธูปหอมงั้นเหรอเหนื่อยมาทั้งวันน่าจะช่วยให้หลับสบายหน่อยละเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ เซ็นแล้วสิไม่งั้นจะเรียกใจชงชาแชงพวกนั้นมาที่นี่นะ <laughs> ฉันคือผู้ชายที่น่าสงสารอ่ะ ทำไมฉัน ทำไมฉันดูโหดร้ายมีฉันอีกคนเหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าจะมีแต่คนไล่ตามฉันซะอีกทำไมถึงมีคนกล้าทำร้ายฉันแบบนี้อ่ะ <laughs> เซ็นชื่อเยอะเกินจนหมึกปากกาเลอะหน้า <laughs> นี่มันอะไรกันน่ะ ทำไมฉันถึงฝันแปลกๆแบบนี้นะ ขอบฟ้า ต้องกลายเป็นเขาที่พาไป ตืดตืดตืด โมชิโมชิอืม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 เข้าใจแล้ว ฮะ พี่ว่าไงนะ พี่จะให้ฉันไปเป็นผู้ช่วยพี่งั้นเหรอพี่หมายถึงผู้จัดการพี่อะนะ ว่าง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 ฉันว่างให้พี่ได้เสมอเลย นี่ฉันยอมยกเลิกนัดทั้งหมดเพื่อพี่เลยนะโอ้ยเราคนกันเองนะงงเงยอะไรกันล่ะพี่อยากให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เลยกิ๊กกิ๊กกิ๊กโอเคฉันเก็บของเรียบร้อย เออหงถูเป็นค่ายของเฉิงเฉาด้วยนี่นาฉันเพิ่งฝันถึงเขาเมื่อคืนนี่พระเจ้า ไอ้น้องมีข่าวใหญ่ของหนานเอ๋อมาด้วยนะสนใจปะเกี่ยวกับนายด้วยนะ เอ๊ะฮิฮิฮิ ไอ้น้องมีข่าวใหญ่ของหนานเอ๋อมาด้วยนะสนใจปะเกี่ยวกับนายด้วยนะ อาฮะไหนบอกว่าอยากจะได้ลายเซ็นนักไม่ใช่หรือไงทำไมบล็อกฉันแบบนี้ ตอนจะขอช่วยเหลือจากฉันอ่ะก็ add WeChat ฉันมาพอไม่ต้องการก็ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอไอเวรไอ้ ไอพวกนี้ เดี๋ยวได้เจอดีแน่ ครั้งนี้แกพลาดโอกาสนั่นไปเองนะต่อไปอย่ามาร้องไห้คุกเข่าขอร้องฉันละกัน ออฟฟิศของท่านประธานอยู่ชั้นสามครับเชิญพวกคุณตามผมมาได้เลยครับ ว้าว เอ๊ะนั่นผู้จัดการส่วนตัวของคุณหนานเอ๋อไม่ใช่เหรอพวกเขามาหาท่านประธานเหรอเนี่ย หนานเอ๋อเหรอไหนหนานเอ๋อเหรอไหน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 อ่ะฉันไม่เห็นเลยอ่ะไหน ผมหมายถึงผู้จัดการของคุณหนานเอ๋อนะครับคุณจี้นะครับ อยู่นั่นไงรอลิฟต์อยู่ด้านล่างนะครับ ไหนไหนไหนคุณจี้มางั้นเหรอแสดงว่าหนานเอ๋อก็จะต้อง เอ๊ะ เอ๊ะเจอมึงแล้วไอ้สัตว์ <laughs> นางมาอยู่ได้นี่ยังไงกันเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าครับทำไมจู่ๆถึงตัวแข็งทื่อแบบนี้ล่ะ ผู้หญิงคนที่มากับคุณจี้นั่นเธอยิ้มเยาะเย้ยคุณหรืออยู่หรือเปล่าครับ เพียนเพียนเราไปกันได้แล้ว อืม พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าน่ะลืมของอยู่ที่ห้องออฟฟิศชั้นสามน่ะไปรอผมข้างนอกก่อนเลยนะ อืมอะไรกัน เมื่อกี้เขาไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นสามนี่นะหรือว่าจะลืมกดชักโครกกันนะ <laughs> ออฟฟิศ ซี อี โอ เดี๋ยวเธอรู้อยู่เอ่อเดี๋ยวเธอรออยู่ข้างนอกก่อนนะถ้าเบื่อก็ที่นี่มีห้องเล่นเกมอยู่เธอไปเล่นเกมรอฉันก่อนก็ได้ พี่เขยฉันนี่หาเงินเก่งจริงๆถ้าฉันได้เขาสักครั้งหนึ่งแล้วก็นะมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว อย่างงอแงสิเธอเดินไปเองได้นะเราตกลงกันแล้ว เราตกลงกันแล้วว่าถ้าเสร็จงานเดี๋ยวจะพาไปซื้อของที่อยากได้ เสียงปิดประตูตึง ตายแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ฟ้าประทานมาให้ชัดๆเลยอ่ะพี่เขยผู้แสนดีของฉันพี่ฉันต้องมีความสุขแน่ๆเลยต่อไปฉันจะทำตัวให้ดีๆเลยจ้าต่อไปนี้ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ตึกตึกตึก ตุกิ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  เสียงฉาวงั้นเหรอเสียงหัวใจนายเต้นดังอย่างกับฟ้าร้องหรือว่าฉันทำให้นายใจเต้นงั้นเหรอ <laughs> ถุยอีหน้าไม่อายนั่นมันเสียงใจเธอเต้นตะขากเล่า เหลวไหลเธอสิเหลวไหลอือ ชะ ชะ เธอมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าแต่ฉันมีเรื่องจะถามเธอน่ะ เธอกับผู้จัดการหนานเอ๋อเป็นอะไรกันทำไมวันนี้ถึงมาที่หงถูด้วยกันได้ล่ะ เฮ้อใครใช้ให้บล็อกวีแชทฉันเลยยะและอีกอย่างนะนายมาถามฉันแบบนี้ฉันต้องตอบนายเพื่อไม่ให้นายเสียหน้างั้นเหรอ อีเพื่อคนที่ฉันชอบแล้วจะต้องอดทนสิวะฉันต้องอดทนอะ แล้วยังไงล่ะจะต้องทำยังไงเธอเธอถึงจะยอมบอกเลย ง่ายนิดเดียวเรียกฉันว่าพ่อสิ ใครจะไปเรียกวะไม่มีทาง เอ้าพี่เป๋ยหลาน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไงเจ้าเด็กน้อย ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เอ๊ะพี่เป๋ยหลานขาเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เสียงสอง อืม ยายเด็กคนนี้เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ว่าแต่ว่าเธอเป็นใครว่าแต่เธอเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมเธอถึงรู้จักกับคุณหลี่ได้แถมยังรู้จักกับรุ่นพี่เป๋ยหลานอีก เป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกคือเป็นผู้จัดการของหนานเอ๋ออีกอย่างก็คือเป็นคนของบริษัทเต๋อชิงอีฉวงชิง ช่วงนี้พี่ยุ่งนะตัดภาพมาที่อีกฝั่ง ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะสาวน้อยของพี่โตสาวน้อยของพี่เนี่ยโตเป็นสาวสวยแล้วนะ ชื่อความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆงั้นเหรอ เออใช่เรายังไม่ได้บอกพี่เลยนะว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะมากับคุณเฉิงเหรอ เธอสองคนสนิทกันงั้นเหรอ หึ เอ๊ะ เราไม่ได้สนิทกัน โอเคโอเครู้แล้วนะ <laughs> ไม่สนิทไม่สนิทอย่าโมโหไปเลยนะยี่ยี่ตาบ้าดิอ่ะ เชอะฮึ ก็แค่ดาราตัวเล็กๆยังกล้ามาเก๊กใส่ฉันอีกเหรอ พี่เป๋ยหลานหนูจะบอกเอ่อหนูบอกไปหรือยังนะว่าหนูมาทำอะไรที่นี่น่ะเสียงออดอ้อน เอ๊ะ จริงแล้วที่หนูมาที่นี่ก็เพราะ อืมขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย แกจะพูดอะไรด่ะ <laughs> จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับความลับของพี่หนานเอ๋อนะคะ มาค่ะพี่เป๋ยหลานเดี๋ยวหนูจะแอบกระซิบพี่เอง เราอย่าให้คนแถวนี้มาแอบฟังเลยนะคะเรื่องบางเรื่องคนบางคนมันก็ไม่ควรจะรู้หรอกค่ะ คนกระจอกไม่คู่ควรคนนอก <laughs> ได้เธอเล่นยีใช่ไหมจำไว้เลยนะ อ๋ออย่างนี้นี่เองกล้องนั้นน่ะมันต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้เองใจดีจังแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่แค่ผีเอ่อแค่พี่พาหนูไปเที่ยวก็พอแล้ว แล้วเรามีแฟนหรือยังอ่ะเหมือนพี่สาวเราจะบอกว่าเรายังโสดนี่นะแล้วยังไม่ยอมอยู่บ้านเดียวกับพี่เขาอีกกลัวไม่เหมาะสมเหรอ เป็นสาวเป็นแซ่อย่าปล่อยให้ความสาวของเรามันเสียเปล่าเลยนะเดี๋ยวพี่แนะนำให้เอาไหม หึ เอ๊ะ มามามาไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่คนเดียวได้สบายมากไปไหนมาไหนก็สะดวกดีออกน่ะ อีกอย่างคนที่พี่แนะนำพวกนั้นน่ะเขาเป็นหนุ่มไฮโซทั้งนั้นไม่เหมาะกับคนอย่างหนูหรอกค่ะพี่เป๋ยหลานพี่ไปทำงานก่อนเถอะนะคะหนูไม่รบกวนแล้วล่ะ ทำไมเวลาพูดเรื่องพวกนี้เธอพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคำจังหรือว่าเธอ ชอบคนแก่งั้นเหรอ ไว้เจอกันนะคะพี่เป๋ยหลาน ลังเล นี่เธอยังโอ นายเห็นว่ามันโอเคนักหรือไงนะฉันไม่โอเคได้ใช้ตาหรืออะไรมองยะ ลองให้ใช้คนที่ฉันชอบว่าแนะนำผู้หญิงให้ได้ดูไหมล่ะมันยังจะโอเคอยู่ไหม แม่จ๋าหนูกลัวจ๋าแม่หนาโหดมากเลยอะ ช่างมันเถอะ ฉันจะมองหัวนายทำไมกันฉันไปก่อนละ เฮ้เธอน่ะ นายมีอะไร เออฉันรู้ว่าตอนนี้เธออารมณ์ไม่ดีนะแต่ว่าเธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมวันนี้คุณหลี่ถึงมาที่นี่ได้ล่ะ แล้วเธอเป็นอะไรกับคุณหลี่เหรอ ยี แล้วก็แล้วก็อยู่นั่นแหละนายคิดว่านายเป็นใครกันยะมาถามโน่นถามนี่อยู่ได้ นายอย่ากวนแล้ว เป็นนักข่าวกอชีพหรือไงยะถามอะไรนักหนา ว้าแม่จ๋าช่วยด้วย คืนนั้น เอ๊ะฟันอีกแล้ว เฮ้ทำไมเธอต้องดุกันขนาดนั้นด้วยเล่า ต่อหน้าคนอื่นน่ะเป็นแมวแต่พอกับฉันน่ะเป็นเสือเฉยเลยอ่ะทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ ไม่น่าล่ะรุ่นพี่ถึงไม่ชอบเธอฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกันยายคนชอบรังแกคนอื่นน่ะ โอ้โหเฮ้ยจะเริ่มจะโมโหแล้วนะ นายหมายถึงใครกันยะเกลียดฉันแล้วมานั่งบ่นเกลียดฉันแล้วมานั่งบ่นถึงฉันทำไมกันแล้วใครชอบนายกันล่ะ แล้วใครเขาชอบนายกันล่ะไอ้หน้าเหม็นเอ้ย เธอเธอเกินไปแล้วนะเออเธอบัดกี้โมโหจะมัดเลยนะ จะลองแล้วนะ นายก็เหมือนกันแหละเดะ ไม่ไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะ เอ๊ะ ตึกตึกตุกิตุกิ ตุกิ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  เอ๊ะเอ๊ะ ติ้งตอง มาแล้วค่ะ ติ้งตองติ้งตอง เสียงงงเงียใครมาแต่เช้าเนี่ย สวัสดีครับพิซซ่ามาส่งนะครับ มีพัสดุมาส่งครับรบกวนเซ็นชื่อให้ผมด้วยนะครับ ชื่อผู้รับเออเพียนเพียนชื่อผู้รับเออเพียนเพียน <laughs> พี่ส่งพัสดุมาให้เหรอ ไหนขอดูหน่อย จริงกล้อง ว้าพี่สาวคนสวยสุดที่รักของน้อง <laughs> น่ารักจังเลย เอ๊ะ เอ๊ะมีโน้ตมาให้ด้วยเหรอ ขอดูหน่อยนะ คงไม่ใช่ใบเสร็จหรอกมั้งหรือว่าจะเป็นเช็คเงินสดที่ให้ฉันกรอกเลขได้ตามต้องการล่ะมโนจ้า พรุ่งนี้มางานเลี้ยงกับฉันด้วยฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอถึงเวลาแล้วจะให้คนไปรับอย่าลืมแต่งตัวสวยๆด้วยล่ะ อ่า ฟินในกล้องใหม่ หืม งานเลี้ยงงั้นเหรอ ตอนนี้พี่เป๋ยหลานอยู่บริษัทเดียวกับพี่สาวฉันนี่นา เขาจะต้องไปงานนี้แน่นอน หืม ฮึเจ้า ทำไมเมื่อคืนฉันถึงฝันแบบนั้นกันนะ มันบ้าบอสิ้นดีเลย อย่าบอกนะว่าตานั่นก็ไปงานเลี้ยงกับเขาด้วย แต่ช่างเหอะทำเป็นไม่รู้แล้วกัน ตอนเย็น โอ้โห พี่สาวนี่สวยจริงๆเลยอ่ะ คุณหนานเอ๋อครับ คุณเซ็นสัญญากับหงถูแล้วเหรอครับ ข่าวต่างประเทศออกว่าที่คุณเซ็นสัญญากับหงถูน่ะ เพราะว่าเป๋ยหลานอยู่ที่นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ แชะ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  ความสัมพันธ์ของหนานเอ๋อกับคุณเหยียนี่เกินเพื่อนไปแล้วจริงหรือเปล่าคะ บางสำนักข่าวได้ถ่ายรูปคุณ กับเขาเข้าโรงแรมด้วยกันค่ะเออข่าวต่างประเทศออกว่าที่คุณมาเซ็นสัญญากับหงถูเพราะว่าเป่ยหลานอยู่ที่นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ ความสัมพันธ์ของหนานเอ๋อกับคุณเหยียนี่เกินเพื่อนไปแล้วจริงหรือเปล่า ความสัมพันธ์ของคุณหนานเอ๋อกับคุณเหยียนี่เกินเพื่อนไปแล้วจริงหรือเปล่าคะ บางสำนักเอ่อข่าวได้ถ่ายรูปคุณกับเข้ากับเขาน่ะเข้าโรงแรมด้วยกันนี่คะ ตึกตึก ชั้นหก ติง ฟุบ แฮะทำไมเงียบจังเลยอ่ะ พี่เขยไม่อยู่หรอคะ เขาน่าจะมาสายหน่อยนะ อ๋อ พี่คะ เมื่อกี้ที่นักข่าวพูด ติง ลิฟต์มาแล้วไปกันเถอะ เป่ง คุณหนาเด๋อ เธอไปเดินเล่นก่อนแล้วกันนะจะไปคุยงานแป๊บนึงอย่าไปไหนไกลล่ะเดี๋ยวอีกสักพักพี่เขยเธอจะมาแล้วเขามีเรื่องที่จะคุยด้วยด้วยนะ ได้ค่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้อยากให้พี่เป็นข่าวกับพี่เป๋ยหลานซะหน่อย อ๋ออ๋อ เอ๊ะ ฟุบ เออขอโทษนะคะขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเอ๊ะ งานเลี้ยงคนเยอะครั้งหน้าก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ หืม เอ๊ะใครอะ เอ๊ะ ทำไม ไม่คิดที่จะขอบคุณกันหน่อยเหรอเจ้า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  งานเลี้ยงลี่มันกินฟรีกินฟรีของอร่อย อืม ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะนะ เอกมองไปรอบๆเมื่อกี้ฉันเห็นเธอเดินเข้ามากับคุณหนานเอ๋อนี่นะ คุณผู้ชายคะฉันก็ขอบคุณอย่างจริงใจแล้วคุณจะเลิกตามฉันได้ไหมเนี่ย คุณมาติดตามติดคุณมาตามติดฉันแบบนี้ฉันก็ไม่โอเคเลยอยากรู้อะไรก็ไปถามเธอเองสิโอเคไหม ใครตามเธอกันโล่ ฉันก็แค่อยากจะมากินอะไรสักหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> ก็ได้ งั้นคุณก็ค่อยทานนะคะค่อยๆริมรสไปนะฉันขอตัวละ ทำไมเธอชอบทำกับฉันแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะฉันเคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเธอมาก่อนนะ เมื่อก่อนเธอยังเรียกฉันว่าพี่เฉาหยางพี่เฉาหยางอยู่เลยนะ ฮึ นายไม่เข้าใจหรอทำธุรกิจจบแล้วก็เหมือนกับตัดญาติพี่น้องนั่นแหละ ตั้งแต่นายบล็อกฉันนายก็ไม่สมควรได้รับการยกย่องเป็นพี่หรือลูกพี่ฉันอีกต่อไปตัดญาติ ตัดหางปล่อยวัด คำอธิบายที่เป็นสมเหตุสมผลแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ เอ พี่เป๋ยหลาน หืมกับผู้นี่มึงชัดเลยนะมึงอะ เอ๊ะ พี่เป๋ยหลานขาทำไมมาเพิ่งพี่เป๋ยหลานขา ทำไมเพิ่งมาล่ะคะ เฮ้ย เมินกูเลยนะอีดอก ฮึ เด็กน้อยเจอกันอีกแล้วนะทำไมอยู่คนเดียวล่ะกินอะไรหรือยังอืมกินแล้วค่ะกินไปเยอะเลยด้วย อืม เฮ้ เฮ้ ช่างเฮ้ไปละ เอ๊ะ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟยี ผัก อย่ามาแตะต้องพี่เป๋ยหลานนะ โอเคครับก็ขอจบมังงะเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ก็นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะก็ นะครับเรื่องนี้ตลกตลกบวกความความรักบวก comedy นะครับก็นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้แปลผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลใต้ description นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพจผู้แปลกดติดตามเพจผู้แปลนะครับ แล้วก็กด สนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยนะครับเจอกันในคลิปใหม่นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับ เฮียลิดผัด เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดี เจอกันบ๊ายบายจ้าเน่วู้ฮู้ ฮู้ ฮู้